สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้า สวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางและให้กำลังใจกับแอดจอยด้วยเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชมจ้า ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้าเนาะพี่พี เอฟ ซี จ้าขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยจ้า มาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายวันที่ ยี่สิบ เดือนเจ็ด วันพฤหัส สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยตามเคยจ้า สำหรับผลของวันที่ สิบเก้า วันพุธจ้า แนวทางของเฮาผ่านไปทางรอบเช้าและก็รอบบ่ายเนาะจ้าสำหรับฮั่งเส็งของวันพุธวันที่ สิบเก้า ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้ารอบเช้าหกกับเจ็ดวิ่งรูดผลของรอบเช้า สองสี่ศูนย์ สามสองสี่ศูนย์แอดจอยให้รอบบ่ายตัวเน้นเต็มๆมาออกรอบเช้าสำหรับคู่เด่นของเฮาสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและก็ รอบบ่ายจ้า สำหรับตัวจอก็คือตัวเน้นๆกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับรอบบ่ายศูนย์กับเก้าวิ่งรูดพ้นสองสามหนึ่งสี่หนึ่งอือหือ ตามกันต่อรุ่นกันต่อกับฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของวันพฤหัสจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางถ้ามักถ้าชอบคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้นอกจากแนวทางตัวเลขถูกตัวมีเขามีรุดผิดพลาดประการใดแอดจอยต้อง ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าหากเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจ้าแนวทางดีๆ มีให้กันได้ทุกวันจ้า สำหรับฮั่งเส็งรอบเช้ามื้อนี้เด่นวิ่งลูดอยู่ที่สามกับหก เด่นสามวิ่งลูดสามจับคู่ สามศูนย์ สามสี่ สามหนึ่ง สามห้า สามสาม สำหรับเด่นหกวิ่งลูดหกจับคู่หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกสาม สำหรับรอบบ่าย เด่นวิ่งลูดอยู่ที่ห้ากับสี่ มักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปลูดลองพิจารณาเบิ่งได้เนาะจ้า สำหรับแนวทางของ มือนี้เนาะจ้าหุ้นฮั่งเส็งของวันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบวันพฤหัสมื้อนี้แอดจอยคำนวณได้ติดเบิ้ลแนวทางค่อนข้างไปทางเลขเบิ้ลรอบเช้าและก็รอบบ่ายนี่แอดจอยคำนวณได้ติดเบิ้ลอยู่ ศูนย์ศูนย์กับหนึ่งหนึ่งอ่ะลองพิจารณาเบิ่งเนาะจะสำหรับเลขเบิ้ลศูนย์ศูนย์กับหนึ่งหนึ่งรอบเช้ากับรอบบ่ายจ้าถ้ามักถ้าชอบนำไปเป็นผลได้เนาะจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งเบิ้ลปล่อยผ่านเนาะจ้านี่คือเลขเบิ้ลตัวที่ แอดจอยคำนวณได้จ้า แนวทางหูซื้อว่าค่อนข้างไปทางเลขเบิ้ลอยู่นะสำหรับหุ้นฮั่งเส็งมื้อนี้ ลองพิจารณาเบิ่งเนาะจ้านี่แอดจอยแนะนำเพื่อเป็นแนวทางเนาะจ้าบ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดจ้าถ้ามักถ้าชอบตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้า สำหรับรอบบ่ายเด่นหาวิ่งรูดหาจับคู่หาศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าเก้า เด่นสี่วิ่งรูดสี่จับคู่สี่ห้า สี่สอง สี่หก เมื่อวานเนี่ยออกสี่หนึ่งสี่ศูนย์ สี่เจ็ด ตามด้วยสี่เก้าจ้ะ สี่เก้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า คำนวณได้ติดเบิ้ลศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งรอบเช้ารอบบ่ายเบิ้ลสีมาให้หรือบ่ก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบตามเนาะจ้าสำหรับเลขเบิ้ลถ้าบ่มักบ่ชอบเบิ้ลปล่อยผ่านเนาะจ้า สำหรับเด่นสี่วิ่งรูดสี่เน้นอยู่ที่ สี่หกกับ สี่เจ็ด ห้าสามห้าเก้า สำหรับเด่นหกวิ่งรูดหก รอบเช้าเน้นอยู่ที่หกสองกับหกหนึ่ง สามศูนย์กับ สามสามสำหรับเลขเบิ้ลรอบเช้ารอบบ่ายแอดจอยขอเน้นเบิ้ลอยู่ที่เอ่อ ศูนย์ศูนย์ละกัน อ่า นี่คือแนวทางหุ้นนี่เคอีอ่าหุ้นฮั่งเส็งนอกจากขอโทษขออภัยหลายๆอ่านี่คือฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของมื้อนี้กะประมาณนี้ตามนี่เนาะจะทามักตาชอบตามทาบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีเฮงเฮงปังปังรวยรวยกันทุกคนทุกท่านสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า